ทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวเขาปราสาทนะคะ ตามมาเลยค่ะ วันนี้มา อะไรนะ
ปราสาทพนมรุ้ง
เขาพนมรุ้ง มาเลยค่ะ หกสิบ เดินดูด้วยเดี๋ยว ถ่ายวิวข้างๆด้วยหันกล้องหันซ้ายหันขวา หันกล้องหันซ้ายหันขวาด้วย หกสิบนะ เอาไม่ได้ สามนาทีนะ
ทำไว้ตั้งแต่แรกเลย
Stop.
เราไม่ได้เกิด